ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนแก้คิวยาวแก้ระบบส่งตัวต่อแก้ข้อมูลคนไข้ยุ่งยากบัดนี้เขตสุขภาพที่ห้าแก้แล้วราชบุรีนะ <laughs> จะบอกให้
ดีที่สุดเร็วที่สุดในเวลานี้คือ
ราชบุรี
ผ่านราชบุรีเห็นมีงานเข้า ออกร้าน เหลือบ
ไอทีถูกใช้ในเวลานี้มากที่สุดคือ
จากความวุ่นวายคนมาใช้บริการเยอะจนล้นโรงพยาบาลคิวยาวประวัติคนไข้หายากการส่งต่อตัวคนไข้ไปโรงพยาบาลอื่นๆก็ไม่เป็นระบบเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรีจึงต้องคิดโปรแกรมฮุกกะขึ้นมาเป็นแอปพลิเคชันเพื่อลดความวุ่นวายทั้งหมดเพียงแค่ยื่นบัตรประจำตัวใบเดียวสิ่งที่เป็นปัญหาก็จะคลี่คลายไป
ฮุกะตอบปัญหาในช่วงแรกเป็นเรื่องระบบคิว จนถึงเรื่องข้อมูลสุขภาพส่วนบุคคล ขณะนี้มีโรงพยาบาลที่เข้าร่วม เจ็ดสิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศ ยี่สิบแปด จังหวัด
ฮุกกะน่าจะเป็นภาษาของพวกเดนมาร์กซึ่งแปลว่า happy
เริ่มโปรเจกต์ตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมา ต้องการให้สถานพยาบาลแต่ละสถานพยาบาลในเขตสุขภาพที่ ห้า โรงพยาบาลกว่า หกสิบ โรง เชื่อมต่อข้อมูลของผู้ป่วย
ขณะนี้กำลังเริ่มทดลองถ้าเป็นไปได้ดังคิดดังคาดดอนอดีแน่
อาจจะเป็นเรื่องใหม่ แต่ว่าสำคัญที่สวทช แล้วก็กองทุนต่างๆจำเป็นต้องได้รับทราบว่าท่านอยู่กองทุนไหน ในการที่ท่านมารับบริการแต่ละครั้ง
มีความสะดวกสบายนะคะ มากมายเลยค่ะแค่ใช้บัตรประชาชนใบเดียว
เราจะทำให้คนป่วย
สรุปได้ดังนี้ดังนี้ว่าปัญหามีไว้แก้บัดเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีถูกนำมาใช้ให้ง่ายขึ้นขอรับ
อุกะอุกะอุกะ
Happy Happy Happy
ราชบุรีเมืองนี้อยู่ที่ภาคกลางทั้งโตทั้งใหญ่ทั้งกว้างอยู่ภาคกลางแสนสุขี เกษตรกรรมนำธงปักลงเมืองนี้อุตสาหกรรมเขาก็มากมีเมืองโอ่งจึงดีด้วยลายมังกร ข่าวดีๆกับพี่คำรณจึงอยากให้ทุกคนใช้ฮุกกะกันให้มากขึ้นจะได้ happy กันทั้งเขตสุขภาพที่ห้าของสปสช.ราชบุรีนะ <laughs> จะบอกให้ราชบุรีเมืองนี้อยู่ที่ภาคกลางทั้งโตทั้งใหญ่ทั้งกว้างอยู่ภาคกลางแสน